โลกของเราเนี่ยนะเป็นน้ำทะเลสัก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นน้ำจืดเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราลองมาดูกันว่าโลกของเราเนี่ยจะได้น้ำจืดมาจากไหนง่ายๆเลย ก็มาจากน้ำฝนนี่แหละเมื่อฝนตกน้ำฝนที่ตกก็ไหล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 ลงมาที่พื้นดินจากพื้นดินก็จะไหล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 ลงแม่น้ำลำคลองห้วยหนองบ่อบึงทั้งหลายทั้งแหล่ทีนี้ก็จะไหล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 ไปรวมกันในทะเลในที่สุด เรียกว่าท้องทะเลนี่แหละเป็นที่เก็บกักน้ำที่สุดท้ายของน้ำทั้งหมดบนโลกของเราเลยล่ะ ทีนี้ลองคิดดูสิว่าถ้าเผื่อน้ำจืดทั้งหมดไหลลงทะเลกลายเป็นน้ำเค็มไปหมดซะแล้วเราจะเอาน้ำจืดที่ไหนไว้กินไว้ใช้กันเล่าคิดออกไหมเอาใหม่ลองนึกย้อนไปนะเอาตั้งแต่ตอนฝนตกลงมาเลย ฝนตกลงมาว่าจะไปตกในป่าในเขาแต่ถ้าเรามีเขื่อนไปกั้นเก็บน้ำฝนที่ตกลงมานั้นไว้นะ พอน้ำจากป่าจากเขาไหลลงมาเขื่อนก็จะช่วยเก็บกักน้ำนั้นเอาไว้เราก็จะมีน้ำจืดเป็นจำนวนมาก พอมีน้ำจืดมากๆเราก็จะได้จัดสรรน้ำนั้นไปใช้ในการเกษตรปลูกข้าวปลูกผักเป็นอาหารของคนต่อไป หรือจะเอามาทำน้ำประปาให้พวกเราได้มีน้ำไว้ซักผ้าอาบน้ำล้างจานหรือกระทั่งมาทำอาหารมาดื่มกินกันเรียกว่าใช้กันได้สารพัดจริงๆเท่านั้นยังไม่พอเขื่อนที่เก็บกักน้ำนั้นน่ะยังมีประโยชน์ก็คือการปั่นกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าที่เขื่อนผลิตขึ้นมาเนี่ยจะส่งต่อจากเขื่อนไปสู่บ้านสู่เรือนให้เราได้อ่านหนังสือดูทีวีทำอาหารหรือเก็บถนอมอาหารในตู้เย็น คงเห็นแล้วใช่ไหมว่าเขื่อนเนี่ยมีประโยชน์จริงๆลองนึกดูอีกทีนะว่าถ้าไม่มีเขื่อนที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยหายไปทันทีไม่มีเขื่อนไม่มีน้ำเราจะเอาน้ำที่ไหนมาทำการเกษตรมาปลูกข้าวมาปลูกผักผลไม้ไม่ต้องนึกเลยนะว่าน้ำที่จะใช้ล้างจานซักผ้าหรือใช้ดื่มใช้อาบเนี่ยมันจะมาจากไหน แล้วถ้าไม่มีเขื่อนไฟฟ้าไฟเฟ้อไม่มีกันละไม่ต้องดูทีวีไม่ต้องมีพัดลมกลางคืนจะอ่านหนังสือก็ไม่ได้เพราะไม่มีไฟฟ้าเท่านั้นยังไม่พอลองนึกสิว่าในช่วงหน้าน้ำที่ฝนตกลงมาหนักๆเนี่ยถ้าไม่มีเขื่อนคอยกั้นไว้น้ำฝนที่ตกลงมาเยอะๆนั่นก็จะไหลไหลไหลมาท่วมไร่ท่วมนาบ้านเรือนเสียหายหมดและพวกเราชาวไร่ชาวนาคนที่ถูกน้ำท่วมก็จะลำบากต้องไปอยู่กันบนหลังคาเดือดร้อนทั่วหน้าทั้งคนทั้งควายเลยล่ะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเราถึงต้องมีเขื่อนเอาคิดสิคิด เอาคิดสิคิด